ดินมาตรงบริเวณกับทางขึ้น โบสถ์แล้วก็เจดีย์ การเวียนเทียนรอบ องค์เจ้าแม่กวนอิม วัดห้วยปลากั้งเชียงรายนะครับ ทำบุญที่วัดห้วยปลากั้ง สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่บริเวณวัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ชมบรรยากาศวัดห้วยปลากั้งในเวลากลางคืนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับบรรยากาศของวัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงรายนะครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ สำหรับด้านนี้เป็นโรงพยาบาลของวัดห้วยปลากั้งนะครับ ผมกันชาแนลก็จะเดินขึ้นไป บนเจดีย์ครับ ครับวัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านนี้เป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ที่ใหญ่ที่สุด
ไม่ใช่ไอคอน
ลุงเด็ก บริเวณนี้เขากำลังจอมทอง ปีชวด พระธาตุช่อแฮ ปีเถาะพระธาตุ แช่แห้ง โอ้มีครบมีครบปีนักนักนักกษัตริย์เลย ปีมะโรง พระธาตุพุทธสิงห์ อันนี้ ปีมะเสง พระธาตุต้นศรีมหาโพธิ์ ปีมะเมีย พระธาตุชเวดากอง มะแมพระธาตุดอยสุเทพ ครบเลย ถือว่า พระธาตุพนม มันมีป้ายวัดห้วยปลากั้ง ปีละกา พระธาตุหริภุญชัย ปีจอพระธาตุจุฑามณี ปีกุลพระธาตุดอยตุง ปีกุลพระธาตุดอยตุง สอง สององค์ ปีกุล ครับด้านในของ บริเวณ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ กันชาแนลจะเดินมาตรงบริเวณ องค์เจ้าแม่กวนอิมที่มี ขนาดสูงและใหญ่ที่สุด ครับผมถ่ายจากด้านล่างขึ้นไปนะครับบริเวณ วัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ขณะนี้เวลาขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับเศษๆนะครับ ผมก็จะเดินมาตรงบริเวณองค์เจ้าแม่กวนอิม ด้านบนนะครับไปดูตรงบริเวณทางขึ้นนะครับ ครับจุดนี้ลานข้างล่างนะครับ บริเวณทางขึ้นนะครับ ขณะนี้ขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษๆนะครับ บริเวณวัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับทางขึ้น ครับจุดนี้จุด ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ผมถ่ายจากบริเวณลานจอดรถด้านล่างของบริเวณหน้า องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ บริเวณวัดห้วยปลากั้ง ผมก็จะเดินมาตรงบริเวณโบสถ์ อีกด้านหนึ่ง ฝั่งด้านข้างขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับผมถ่ายจากบริเวณลานจอดรถอีก ฝั่งตรงข้ามกับโบสถ์แล้วก็เจดีย์ ผมก็จะเดินขึ้นไปตรง บริเวณโบสถ์ บริเวณวัดห้วยปลากั้งนะครับก็จะมีพญานาค ตรงราวบันไดโบสถ์นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ครับสวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังที่ผมขึ้นมานะครับด้านนี้ ครับด้านในของโบสถ์วัดห้วยปลากั้งนะครับ จะออกในโทนสีขาวนะครับ ด้านนี้ผมถ่ายจาก ข้างโบสถ์ของ บริเวณวัดห้วยปลากั้ง ตรงนี้ตรงบันไดขึ้นด้านหน้านะครับด้านล่าง
สัมมา
เป็นการเวียนเทียนรอบ
วิชาจ
องค์เจดีย์และพระอุโบสถของวัดห้วยปลากั้งครับ
สัมปัน โนโลกวิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาโร มาสารติสัทธาเทวมนุสอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารโมสันทิติโกอากาลิโก
ครับวันนี้กันชาแนลได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัด
โอ นะยิโกปัจจ ตังเวทิต
ที่วัดห้วยปลากั้ง
โอวินโยเหติสวาคาโตภะคะวะโต
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ พุทธศาสนิกชนก็
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสัน
ร่วมแห่เทียนเวียนเทียน เวียนเทียนตรงบริเวณ รอบองค์เจดีย์ วัดห้วยปลากั้งนะครับ
ทิติโกอากาลิโกเอคาโตภะคะวะ โตสาวกสังโฆสะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะเอสะภะคะวะโตสาวกสัง สาวกสังโฆยติปฏิปันโนภะสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
กระบริเวณนี้ก็เป็นโรงทาน หลังจากเวียนเทียนเสร็จแล้ว ครับเป็นปาท่องโก๋นะครับมีกาแฟมีน้ำ หลังจากเวียนเทียนเสร็จแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ผมกันชาแนลขอบคุณมาก กดไลค์กดติดตามผมกันชาแนลสวัสดีครับ เป็นการเวียนเทียนรอบ